สวัสดีจ้า ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว พากันมาฮอดแต่บ่าย 2 แดดแบบ แดดจัดเลย พากันนอนไสวะติ นอนเทิงรถจ้า เพราะว่าบ่มีฮ่ม มันมีฮ่มอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาสาดใส่หลังรถไว้เนาะจ้ะเนาะ มันละบ่มีแนวปู ก็เลยนอนอยู่เทิงรถ อันนี้น้องมานะก็ไปอาบน้ำ แคทก็เลยออกมาหาแนวกินไปถ่า ของกินหลายอยู่เด้จ้ะมื้อนี้ อยู่ข้างในก็มี ซื้อปลาหมึกจ้ะ เอาอันนี้จ้ะ
เอาไว้นี่บ่
แม่น
บ่แม่ค้าบ่มีไผเสียบ แม่น เพราะว่าเพิ่นเสียบขาย ผมเฮ็ดใส่มัน
พ่อเอาโค้กแก้วหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวให้มานะ จักสิมีแนวเพิ่นมักกินบ่ บ่ซั้นก็จั่งให้เพิ่นออกมากินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเอาจ้ะ เวทีก็กำลังตั้งอยู่จ้ะ อยู่กับกกอิหยังเขาเอิ้น กกซำซาบ่ได้ กกใหญ่ๆ อะ โอ้ จักบ่แม่นกกซำซาดอก มันกกอิหยังเขาเอิ้น แค่เคยไปเที่ยวอยู่กกอันนี้ที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลก อยู่กาญจนบุรี แต่ว่าลืมชื่อ สวัสดีค่ะ พ่อเอาก๋วยเตี๋ยวด้วย
เส้นยัง
เอาวุ้นเส้นพ่อกินนี่แหละเดี๋ยวหนูมาเอา
ได้เลย
แม่นเดี๋ยวหนูมาเอานำวุ้นเส้นใส่ถ้วย โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้จะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวน้องออกมาแคทมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ อันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ว่ามีของขายหลายบ่เพื่อมีพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นอยากมาเที่ยวมาหยังก็มาได้เด้อจ้ะ